ติดชีวิตของเกาหลีกัน พวกนักร้องใช่ไหมคะศิลปินนะคะ
ค่ะ ใช่ไอดอลเกาหลีใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ค่ะที่จัดฉายโดย True 4DX นะคะ ร่วมกับ Major Cineplex SM Town The Stage ค่ะ
ค่ะ
น้องสาวจากบ้าน AF น้องเนสนิศาชล แล้วก็น้องน้ำกันกุลนัทออกมาโชว์ cover ทั้งร้องแล้วก็เต้นในเพลง The Boy ของวง Girl Generation ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของนักร้องวงเกาหลีวงนี้ด้วยนะคะ ก็มาแสดงในงานแถลงข่าว True 4DX Presents SM Town The Premiere Night เปิดตัวเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ต SM Town The Stage คอนเสิร์ตของค่าย SM Entertainment ติดตามชีวิตเบื้องหลังและเบื้องหน้าของคอนเสิร์ตใหญ่ พร้อมกับติดตามชีวิตการทำงานของนักร้องเกาหลีวง Girl Generation และมีอีกหลายวงเลย
ใช่ค่ะ ทั้ง Girl Generation นี่ค่ะ ดงบังชิงกิค่ะ Super Junior EXO FX แล้วก็อีกหลายวงนะคะการทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศ SM Town Live Tour World Tour นะคะ ครั้งที่ 4 ค่ะคือประเทศจีน
ค่ะ
ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ค่ะ งานนี้จัดขึ้นโดย True 4DX นะคะ ร่วมกับ Major Cineplex ภาพยนตร์คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ยังจัดฉายในระบบพิเศษ 4DX ทุกสาขา เพื่อให้ผู้เข้าชมนะคะ มีความรู้สึกคล้ายกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตค่ะ
เมื่อมีคอนเสิร์ต EXO ก็ต้องมีพวกเราไปเต้นหน้าคอนครับฝากด้วยครับนะฮะงั้นแหละครับงานเดียวในปีนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยว
มันเป็นครั้งแรกนะครับที่เอาภาพยนตร์รูปแบบคอนเสิร์ตมาใช้ในระบบ 4DX ซึ่งทาง True เองก็เป็น naming sponsor ของโรงภาพยนตร์ True 4DX นะครับวันนั้นสิทธิพิเศษที่เราเตรียมไว้กับลูกค้าของ True นะครับก็คือว่าสิทธิพิเศษแรกนะครับก็คือร่วมสนุกผ่านทาง Facebook นะครับก็จะได้ตั๋วมาชมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฟรีเลยถึงประมาณเกือบ 400 ที่นั่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไม่ทันหรือว่า ไม่ได้รางวัลนะครับ เรายังมีสิทธิพิเศษอีกขั้นที่ 2 ก็คือว่าลูกค้า True นะครับได้รับสิทธิพิเศษลด 50% นะครับสำหรับชมภาพยนตร์ในระบบ 4DX นะครับแต่ว่าถ้าเกิดชมภาพยนตร์ในระบบปกติก็รับส่วนลด 10%
คือเต็มอิ่มกับแฟนๆเลยค่ะเนเชื่อว่าแฟนๆของ SM ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนได้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะเต็มอิ่มเพราะว่าเราได้เห็นทั้งเบื้องหลัง แล้วก็การทำงานของศิลปินทุกคนว่าเต็มที่ขนาดไหนเนว่าน่าจะอิ่มแล้วก็คุ้มมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาแหละแล้วตอนนี้คือพิเศษคือเราเป็นศิลปินด้วย เราจะได้ดูการทำงานของเขาด้วยว่าไอดอลที่เราชอบไอดอลที่เรารู้สึกดีกับเขาเนี่ยเขาทำยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงทำงานกันยังไง ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ตัวเองด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย
ใช่
พอเป็นโรง 4DX เนี่ยก็คือ feel เหมือนแบบเฮ้ยเขามาอยู่ใกล้ๆเราเลยอ่ะ
เหมือนได้สัมผัสตัวเป็นๆอย่างนี
อีกนิดนึงจะถึงแล้ว
้อืม
สำหรับภาพยนตร์คอนเสิร์ต SM Town The Stage นะคะ จะเริ่มฉายจริงในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ ในรูปแบบของ 4DX ค่ะ ขณะที่ในระบบดิจิตอลเนี่ยจะฉายจริงในวันที่ 24-25 กันยายน วันละ 2 รอบทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะคะ
ค่ะ
4DX นี่ดีนะ มันเป็นเหมือนกับโรงที่แบบเหมือน
เห็น270 องศา
ใช่ แล้วมันก็จะเหมือนกับมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ทั้งลม
ค่ะ
น้ำกลิ่นอะไรพวกนี้เก้าอี้มันจะกระตุกทำให้กับมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ทั้งลม
ค่ะ
น้ำกลิ่นอะไรพวกนี้เก้าอี้มันจะกระตุกทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นจริง
ค่ะ
ๆ เลย
ใช่โอเคยไปลองมาดูแล้วนะคะ
นะคะ
เป็นคอนเสิร์ตเหมือนกัน รู้สึกว่า
ค่ะ
เป็นการดูคอนเสิร์ตที่ได้เห็นศิลปินใกล้มากจริงๆ เพราะใหญ่มากแล้วก็มีเสียงรอบทิศทางเลยค่ะ
ค่ะนะคะ 15 กันยายนนี้นะคะ ไปดูแบบ
ค่ะ
4DX นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปพักกัน